ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมช่างพินิจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทย สิ่งที่ผมได้มีโอกาสนะครับต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ได้ อภิปรายและจะได้นำเสนอแนะในการโอนงบประมาณรายจ่าย ประจำปี 63 ก็คือพูดง่ายๆก็คือ โอนจากงบที่ 63 นะครับกลับมาอยู่ส่วนกลางก็คืออำนาจก็อยู่ที่ท่านนายก รัฐมนตรีบริหารการจัดการ เพราะนั้นเองเนี่ย63เนี่ยกว่าจะผ่านมาได้เนี่ยต้องผ่านกรรมาธิการผ่านกระบวนการผ่านการแปรยติ มาพอสมควร แต่วันนี้เมื่อดึงมันงบกลางแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยฝากถามมา คือความ ไม่สบายใจนะครับที่จะมาอยู่ ที่อำนาจของท่านนายกคนเดียวในการตัดสินใจ สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านประธานทราบก็มีอยู่ว่า งบที่โอนกลับมา 88,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับแล้วกรอบระยะเวลาที่จะใช้เนี่ย แค่3 เดือนเองนะครับ และที่จะมา เยียวยาฟื้นฟูเนี่ยครับ600,000 ล้านผมคงจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่านั่นก็คือเอาไปเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องด้านสาธารณสุขเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะภาคการเกษตรก็ดีและพี่น้องที่รัฐบาลสั่งให้หยุดงานสั่งให้ปิดกิจการอันนี้ผมจะไม่พูดถึงหรอกครับ แต่จากสิ่งที่ผมจะพูดถึงว่าที่ผมมองเห็นว่าเป็นพื้นฐาน ที่จะการกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจประเทศ คือภาคการเกษตร เพราะส่วนใหญ่นะครับท่านประธานครับ ภาคการเกษตร60-70% นะครับที่ประกอบอาชีพการเกษตร และผมเชื่อได้ว่าตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆคือพี่น้องภาคการเกษตรไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย ก็คือทำกันแบบพออยู่พอกินไปกันวันๆนะครับ เพราะไม่มีว่าราคาพืชผลเกษตรการเกษตรก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือวันนี้เองเนี่ย ปัญหาที่กระทบกับพี่น้องภาคการเกษตรก็คือเรื่องของหนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือน หนี้ธกส.หนี้กองทุนต่างๆเป็นระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะกราบเรียนทราบว่า แนวทางนะครับในการที่จะช่วยเหลือนะครับและจะกอบกู้วิกฤตของประเทศได้ ภาคการเกษตร 60-70% เนี่ย ก็คือว่า สิ่งที่เขายังขาด นั่นก็คือเรื่องของแหล่งน้ำ ผมเสียดายครับปี 2554 ที่มีงบประมาณที่จะกู้ 350,000 ล้าน ที่จะนำมาบูรณาการแก้ปัญหาน้ำทั้งระบบ แต่เราก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะได้ติดเงื่อนไขอะไรต่างๆนานา นั่นแหละก็คือพื้นฐานครับวันนี้เราจะนับ1นับ2นับ3เนี่ย ผมเสียดายเสียโอกาสแทนพี่น้องภาคการเกษตรจริงๆไม่ว่าจะเป็น อ้อยมันสำปะหลังข้าวนะครับเขาเสียโอกาสตรงนี้ รัฐบาลต้องคิดครับ คิดว่าทำอย่างไรนี่คือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เขาจะนับ1นับ2นับ3ต่อยอดไปได้นะครับก็คือเนี่ย คือแหล่งน้ำช่วยคิดนะครับว่ามีพืชชนิดไหนบ้าง ที่ไม่ได้ใช้น้ำ ลองคิดสิครับมันไม่มีหรอกครับทุกตัวใช้น้ำหมดนะครับเพราะนั้นเองสิ่งสำคัญเราไม่ได้แก้ปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยแก้ปัญหาแบบเป็นระบบ อย่างที่ผมเรียนทราบว่าปี 2554 นะครับ ที่รัฐบาลเพื่อไทยที่นำเสนอ 350,000 ล้านเราก็ไม่มีโอกาสได้ทำถ้างั้นปัญหาวันนี้ก็คงจะไม่วิกฤตไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมปัญหาภัยแล้งนะครับมันอยู่ด้วยกันครับ เอาละครับเรื่องของ เงิน 88,000 ล้านมา ที่นำมาที่จะนำมาใช้ ผมก็คงจะพูดอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะเพื่อนสมาชิกพูดไปหลายท่านแล้วว่า ตัดไอ้นู่นตัดไอ้นี่จำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยนะครับเพื่อนสมาชิกก็รู้นะครับและหน่วยงานของแต่ละหน่วยงานก็คงทราบแต่ที่ผมอยากจะเสนอนะครับ ว่าเงิน 88,000 กว่าล้านเนี่ย จะนำไปใช้อะไรในกรอบระยะเวลาเพียงแค่3 เดือน ผมว่าที่ใช้แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องภาคการเกษตรนะครับ ที่บอกว่าพักหนี้ ธกส.พักดอกแต่ดอกเบี้ยมันไม่ได้หยุดเดินครับ ผมยกตัวอย่างครับ ถ้าสมมติว่า เป็นหนี้ 100,000 บาท เป็นหนี้ 100,000 บาทนะครับประธาน ดอกเบี้ย 6% เท่ากับดอก 6,000 บาทแต่เราพักปุ๊บแต่ถ้าปีหน้าไปส่งปุ๊บเนี่ยกลายเป็น 12,000 เลยครับ ก็ไม่ได้พักดอกครับ เป็นไปได้ไหมครับทำแบบรัฐบาลปี 54 นะครับโดยที่รัฐบาลเนี่ย นำเงินส่วนหนึ่งนะครับหรือทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ชำระหนี้โดยเฉพาะดอกเบี้ย แทนให้กับพี่น้องเกษตรกร และอีกหลายๆธุรกิจครับโดยเฉพาะธุรกิจรายย่อยแต่ที่ผมมาเน้นถึงภาคการเกษตรเนี่ยเพราะว่าเขามีผลกระทบมานะครับ 5-6 ปีแล้วครับ ที่เขาไม่มีโอกาสพูดง่ายๆนะครับหนี้เขาก็สะสมมาเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมถึงมีในความคิดว่าอยากจะเสนอนะครับ แล้วก็ใช้และตรงนี้ไม่ต้องตรวจสอบอะไรมากมายเลยครับท่านประธาน เพราะว่า เรายิงตรงไปเลยครับไปที่ธกส.ก็ดีหรือหนี้ของกองทุนอะไรต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรรับภาระอยู่ ผมว่าตรงนี้จะตอบโจทย์ได้มากเลยครับหรือว่ายังเห็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นชนชั้นสอง ช่วยอีกหน่อยก็ได้ครับ ช่วยรับภาระจ่ายดอกเบี้ยให้สัก 3% เกษตรกรออกสัก 2% สถาบันการเงินที่กู้ออกสัก 1.5 หรือ 2% อย่างเงี้ย ผมว่าเป็นไปได้ครับและใช้เงินไม่เยอะครับเพราะหนี้3 ล้านกว่าครัวเรือนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยประมาณ 12,000 ล้านล้านครับ ถ้าเราจะช่วยแบบให้เกิดความเสมอภาคและเกิดความเท่าเทียมนะครับเราก็ช่วยเอารายละไม่เกิน 300,000 บาทอย่างเนี้ย ท่านประธานครับรายละไม่เกิน 300,000 บาท ก็ใช้เงินแค่ประมาณ ถ้า1ปีนะครับโดยใช้ดอกเบี้ยให้เนี่ยก็ใช้เงินประมาณ6แสนละ40,000 ล้าน ถ้าใช้6เดือนก็ประมาณ 20,000 ล้าน อย่างนี้เป็นต้น นี่ผมเป็นข้อเสนอแนะครับ เอาละครับท่านประธาน ยังมีอีกหลายหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวผมก็คงจะได้พูดแต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนถาม นะครับท่านประธานผ่านไปถึงนายก ว่า ในการบริหารการจัดการที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะบริหารการเงินเนี่ยครับ เพราะผมจะเห็นว่ามีแต่เรื่องกู้ โอเคครับอาจจะกระทบเรื่องของโควิดก็ดีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะเรียนถามและฝากถามท่านประธานไปถึงนายกว่า การบริหารเงินเนี่ยที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ย ท่านนายกมีอะไรที่จะตอบแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มที่เขาจะมาลงทุนมาอะไรเนี่ยว่าเราจะใช้เม็ดเงินเนี่ยให้เกิดความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือคำถามแรกนะครับแล้วคำถามที่สองนะครับ ผมอยากให้ท่านนายกเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์แบบอย่างท่านอดีตนายกคนอื่นๆที่เขาได้พูดที่เขาแสดงมาครับเพราะมันเป็นการเรียกร้องความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็ดีและผู้ประกอบการในประเทศให้เกิดการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยนะครับ ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราเนี่ย ถ้ามีหลังจากผลกระทบจากโควิดแล้วเนี่ย เราจะหาเงินแบบไหนนะครับวิธีหาเงินที่จะมาใช้หนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะหนี้สาธารณะเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงตัวเลขนะครับ ว่ามันเท่าไหร่มีวิธีแนวทางไหนครับแต่ถ้าวิธีแนวทางกู้เดี๋ยวผมว่าไม่ยากครับ ใครๆก็เป็นได้ครับนายกแต่วิธีที่จะหาเงินมาให้เนี่ยครับผมอยากจะเรียนถามว่าจะใช้วิธีแบบไหนเพื่อเรียกร้องความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน และสามครับ ผมก็อยากจะถามเหมือนกันว่า อีกกี่ปีครับถึงเราจะมีโอกาสนะครับ ที่จะตั้งงบประมาณแบบสมดุลนะครับ รัฐบาลที่ผ่านมานะครับเขาจะพูดนะครับว่าปีนั้นปีนี้ก็จะต้องตั้งงบประมาณสมดุลนะนี่ผมยังมองไม่เห็นเลยครับ นะครับว่าเราจะทำแบบไหนนะครับวิธีหาเงินอย่างไงและทำอย่างไงถึงให้มันสมดุลได้วันนี้เราจะอ้างวิกฤตโควิดนะครับแต่สิ่งที่ผ่านมาที่โควิดยังไม่เกิดมันก็ยังไม่เห็นมีอะไรเป็นรูปธรรม นะครับแล้วประเด็นสุดท้ายครับที่อยากจะถามนะครับ ว่าการบริหารงานจัดการเนี่ย ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเนี่ยตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ปีแล้วครับ10 กว่าปีเนี่ยสถานะการเงินการคลังเนี่ยของเราเนี่ย จะไปในทิศทางไหน นี่คือเป็นคำถามง่ายๆครับ แต่สิ่งที่ผมจะฝากประเด็นไว้ก็คือเรื่องของหนี้ธกส.ก็ดีนะครับแล้วก็หนี้ของพี่น้องเกษตรกรก็ดีนะครับคือพักดอกนะครับตรงนี้ มันดอกมันไม่ต้องจ่ายจริงแต่ดอกมันเดินครับก็คงฝากไว้นะครับแล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ ครับท่านประธานครับ